เฮ้ยโน้ตเป็นไรวะ
พอดีกูเตะบอลแล้วเอ็นเข่าฉีกว่ะเพื่อน
เป็นไรมากปะเนี่ย
เฮ้ยน็อต เฮ้ย เป็นไรวะ เป็นอะไรอ่ะ
เตะบอลแล้วเอ็นเข่าฉีก
เฮ้ย ข้างในไหมแก ระวัง
สวัสดีครับนักเรียนอ่ะวันนี้เนี่ยครูมีกิจกรรมให้พวกเราทำกันเล็กๆน้อยๆครับ ครูเนี่ยอยากจะชวนให้พวกเราได้ลองวางแผนเป้าหมายชีวิตของตัวเอง ซึ่งในที่นี้เนี่ยอยากให้ทุกคนได้ลองเขียนว่าอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า พวกเราเนี่ยอยากจะเป็นอะไร มองตัวเองไว้ว่าจะเป็นอะไรนะครับ ครูให้เวลา สิบ นาที ลองเขียนมาดูว่าเราอยากเป็นอะไร ไม่จำเป็นจะต้องเป็นหนึ่งอย่างก็ได้ อยากเป็นอะไรก็ได้ เขียนมาสองอย่างสามอย่างนะครับอ่ะแจกกันไปเลยช่วยแจกกันนะครับโอเค อ่าครับ อ่ะหมดเวลาครับ ส่งกระดาษให้คนข้างหน้าเลยครับโอเค เอ๊ะนบ เธอไม่มีความฝันเลยเหรอ
ผมเคยอยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติครับ แต่ตอนนี้คงเป็นไม่ได้แล้ว
เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย เราทำไงดีเนี่ย เอาน่ะนบครูว่าเธอน่าจะลองหันไปทำอะไรใหม่ๆ สนใจอะไรใหม่ๆ ที่ไม่เกี่ยวกับฟุตบอล ยังพอมีเวลาอยู่ ค่อยๆคิดนะ อ่ะ เสียงกิ่งมาพอดีเลย หมดคาบครูแล้ว เจอกันใหม่ในคาบหน้านะครับ
นักเรียนทุกคนทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
ครับ
และจากสถานการณ์เมื่อสักครู่นะครับ ทุกท่านก็จะได้เห็นแล้วนะครับ ว่าการที่คุณครูเนี่ยได้ให้คำแนะนำแบบกว้างๆเพื่อให้เด็กเนี่ยหันไปสนใจกับเรื่องอื่น แม้ว่าสิ่งนี้จะเป็นเจตนาที่ดีที่เกิดจากคุณครูอยากจะให้เด็กเนี่ยไม่ทุกข์ทรมานกับความฝันที่เพิ่งสูญเสียไป แต่อย่าลืมนะครับว่าทุกๆความฝันของคนทุกคนไม่ใช่เฉพาะกับเด็ก กว่าความฝันนั้นจะถูกบ่มเพาะมากลายเป็น passion ของเราได้ สิ่งนั้นเนี่ยมันต้องถูกบ่มเพาะผ่านระยะเวลาผ่านประสบการณ์มากมาย การที่คนคนหนึ่งจะเลิกฝันสิ่งหนึ่งไปสู่การทำอีกสิ่งหนึ่งได้เนี่ยไม่สามารถทำได้ภายในช่วงเวลาสั้นๆ และเขาจำเป็นที่จะต้องได้รับบทเรียนหรือว่าการเยียวยาก่อน การที่เราแนะนำแบบกว้างๆแบบนี้อาจจะนำผลเสียมามากกว่าผลดี การที่เด็กเขารับรู้ว่าเขาไม่สามารถที่จะไปสู่ความฝันได้แล้ว มันอาจจะทำให้เขาเลิกฝันไปเลยก็ได้ แล้วการแก้ปัญหานี้จะทำยังไง เดี๋ยวเราค่อยมารับชมหลังจากคลิปถัดไป ขอเชิญชมคลิปถัดไปก่อนได้เลยครับ
อ่ะหมดเวลาพอดีเลย เออโนตเดี๋ยวช่วงเที่ยงเนี่ยมาพบครูที่ห้องนี้ด้วยนะครับ โอเคครูไปก่อนละ
นักเรียนทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
อ่ะโนตตั้งสิโนต ครูได้ยินเรื่องของเธอมาหมดแล้ว ตอนนี้เธอกำลังหม่นหมองกับชีวิตเพราะเล่นฟุตบอลไม่ได้ใช่ไหม
ครับครูเป้าหมายผมมีอย่างเดียวในชีวิตซึ่งมันหายไปแล้วครับครู ผมก็ไม่รู้ว่าชีวิตผมจะทำอะไรได้อีกครับครู
เธอนี่หล่อแหลกจังเลย แค่เจ็บเข่าแค่นี้ทำไมยอมแพ้อะไรง่ายๆจัง แล้วแค่เล่นบอลไม่ได้เนี่ยถึงกับจะล้มเลิกทุกอย่างในชีวิตเลยหรือไงแค่อีแค่เรื่องเล็กแค่นี้ทำไมไม่มองด้านอื่นๆในชีวิตบ้าง แค่เตะฟุตบอลไม่ได้ มันยังมีอย่างอื่นให้เธอได้ทำอีกเยอะ ชีวิตเนี้ยมันมีอะไรให้ทำอีกเยอะนะโนตที่ครูด่าครูว่าเนี่ยเพราะอยากให้เธอได้ดีนะโนตเอาคำของครูเนี่ยกลับไปคิด คิดดีๆ แล้วพรุ่งนี้มาเปลี่ยนแล้วก็ตั้งเป้าหมายชีวิตใหม่นะ เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
โอเค ไปได้แล้ว อืม
และจากเหตุการณ์เมื่อสักครู่นะครับ ทุกท่านก็จะได้เห็นแล้วนะครับว่าการที่คุณครูเนี่ยได้เรียกเด็กเข้ามาพบเป็นการส่วนตัว ถึงแม้ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เป็นการแสดงออกให้เด็กเขารับรู้ว่าเราแคร์เขา เราให้เกียรติเขาเราถึงอยากจะคุยกับเขาเป็นการส่วนตัว แต่ว่าสิ่งเหล่านี้แหละครับ มันถูกลบด้วยการที่คุณครูใช้วิธีการสื่อสารเชิงลบ เป็นการสื่อสารที่บอกกับเด็กว่าเรื่องความฝันของเด็กที่ทำไม่สำเร็จณปัจจุบันเนี้ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยเหลือเกิน เราไม่ควรจะต้องไปให้ความสำคัญอะไรกับเรื่องนั้น เรามีทางเลือกอีกมากมาย แม้ว่าสิ่งที่คุณครูพูดจะมาจากประสบการณ์ที่คุณครูรับรู้มาว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนทางเลือกในชีวิตได้ แต่อย่าลืมครับว่าเด็กคนนั้นเนี่ยกว่าเขาจะบ่มเพาะความฝันให้ออกมากลายเป็น passion มาสู่การฝึกฝนได้จนถึงปัจจุบันเนี่ย เขาต้องอาศัยระยะเวลาที่ยาวนานมาก ในการบ่มเพาะความฝันนั้น การที่ความฝันเขาถูกพังทลายด้วยเงื่อนไขปัจจัยบางอย่างเนี่ยมันก็เหมือนกับคนที่กำลังขาหัก ที่เขาอยากจะกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งความฝันของเขาหักลงเหมือนขาของเขา แต่ว่าเขาต้องการคนพยุง เขาต้องการคนมาช่วยครับ การที่เราบอกให้เขาเนี่ยกลับมามีความฝัน ต่อให้เป็นความฝันที่แตกต่างจากเดิมเป็นไปได้จริงก็ตามเนี่ยโดยที่เราไม่ให้ไม้พยุงกับเขา มันก็เหมือนกับเรากำลังบอกเขาว่า คุณเดินเถอะ ต่อให้คุณขาหักคุณก็เดินเถอะ โดยที่เราไม่หยิบยื่นไม้พยุงให้เขา สิ่งเหล่านี้แหละครับ จะไม่สามารถนำไปสู่ความตั้งใจที่ดีของคุณครูที่อยากจะพาให้เด็กคนนี้รอดจากเหตุการณ์ที่เขาหมดหวังหรือว่าหมดความฝันกับชีวิตไปได้ แล้ววิธีการที่เป็นจิตวิทยาเชิงบวกที่จะช่วยในการทำให้เรื่องนี้เนี่ยสามารถถูกแก้ไขได้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปถัดไปนะครับ และสำหรับทุกท่านนะครับที่สนใจวิธีการในการสร้างนิสัยวัยรุ่นด้วยจิตวิทยาเชิงบวก อย่าลืมรับชมที่ YouTube Channel ของเรานะครับ The Mindset Maker นะครับ แล้วก็ Facebook Page ของเรานะครับ The Mindset Maker เช่นกันครับ และเรายังมีเว็บไซต์นะครับที่เป็นแพลตฟอร์ม รวบรวมนิสัย ยี่สิบสี่ แบบของวัยรุ่นไว้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท มายเซ็ตเมกเกอร์ ดอท ซี โอ แล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ